สวัสดีครับผมนะครับอนุชาเวเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับรีวิวขายนะครับรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ สองจุดห้า ตันนะครับยี่ห้อ Mitsubishi รุ่นนะครับ ME ศูนย์ สอง ห้า นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับหมายเลขนะครับ lot number เอ็น โอ หนึ่งหกเก้าเก้านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเชิญท่านนะครับไปรับชมนะครับรายละเอียดในคลิปวิดีโอพร้อมกันพร้อมกับผมได้จะบรรยายไปคู่กันนะครับไปกันเลย เอานะครับสำหรับรายการนี้ครับคือบุ้งกี่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบห้านะครับเซนติเมตรนะครับส่วนเรื่องฟันนะครับเป็นฟันสี่ซี่นะครับรูสลักบูทอยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับส่วนเรื่องนะครับซีลกระบอกสายไฮดรอลิกครับถ้าสภาพนะครับตรงจุดไหนต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีการเช็คมีการจะเปลี่ยนให้ทันทีนะครับเรื่องของไซเรนนะครับไฟสปอตไลท์ต่างๆนะครับสิบสองโวลต์นะครับเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับอ่านะครับส่วนเรื่องนะครับคือของผานดันนะครับผมวัดเนี่ยจากมุมซ้ายนะครับไปมุมขวานะครับของผานดันนะครับวัดได้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับห้าสิบนะครับเซนติเมตรนะครับส่วนเรื่องของโซ่ track นะครับคือโซ่แมคโครเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมูลค่า สองหมื่น กว่าดั้งเดิมเป็น track ยางสภาพก็ดูโทรมดูแย่นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนเรื่องตัวถังต่างนะครับเราออกแบบสีสันนะครับลวดลายเลียนแบบเหมือนโกเบนะครับซึ่งดูดีนะครับแต่ก็คือโลโก้ยังเป็นโลโก้มิตซูเช่นเดิมไม่ได้ปลอมแปลงแต่อย่างใดนะครับซึ่งนะครับแบตเตอรี่นะครับคือเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของจอนะครับคือวัดระดับตาแมวของน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับบรรจุที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งสำหรับตัวรถนะครับรายการนี้ก็ถือว่าดูมีเสน่ห์นะครับดูเป็นท้ายมนๆท้ายกลมๆแต่ก็เป็นรถตูดตูดยื่นตูดยาวนะครับคือไม่ได้ท้ายสั้นอย่างที่เหมือนพวกรุ่นใหม่ๆนะครับส่วนห้องเครื่องนะครับอ่ะนะครับเปิดออกมานะครับก็ประกอบไปด้วยครับคือเครื่องยนต์ Mitsubishi นะครับคือสามสูบนะครับอ่า เอส สาม แอล นะครับส่วนเรื่องปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มเฟืองนะครับโรตารี่สามตอนนะครับหม้อน้ำนะครับเป็นหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับมี oil cooler นะครับสำหรับรายการนี้ถังน้ำมันดีเซลทุกอย่างนะครับอยู่บริเวณนี้หมดนะครับแล้วก็มีการเก็บนะครับเรื่องตกแต่งเรื่องสายไฟสายน้ำมันดีเซลปั๊มติ๊กเปลี่ยนใหม่นะครับมีเรื่องของการติดอ่าฟอยล์นะครับฉนวนกรองความร้อนนะครับในตรงท่อไอเสียเพื่อให้รถเนี่ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับมากมายนะครับตัวนี้ก็ลืมบอกไปนะครับเป็นรูปแบบ control นะครับ control น้ำมันแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นรูปแบบ control น้ำมัน อ่านะครับเปลี่ยนเก้าอี้นั่งใหม่นะครับมีไซเรนนะครับจอมอนิเตอร์ทุกอย่างนะครับชั่วโมงใช้งานก็ถือว่าไม่เยอะนะครับน้อยนะครับประมาณสักอ่า สี่พัน ไม่เกิน ห้าพัน นะครับประมาณนั้นนะครับ control เนี่ยเป็น control น้ำมันนะครับระบบแต่ทำงานได้หมดมี safety control แล้วก็จะมีเรื่อง sub control นะครับ control A control B control ยุโรป control เอเชียได้หมดนะครับแล้วแต่คนถนัดแบบไหน นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับคือเราตกแต่งให้หมดนะครับตรงไหนที่มันสึกหรอหรือชำรุดนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านเนี่ยไปรับชมนะครับผมจะให้ลูกน้องเนี่ยคือทดลองให้ดูนะครับคือเกี่ยวเรื่องการใช้งานนะครับว่าประสิทธิภาพของรถได้ประมาณไหนแล้วก็คือควรจะให้กี่คะแนนเลยครับไว้รูปแบบนะครับประเมินประเมินนะครับแต่ละหัวข้อแต่ละรูปแบบแต่ละประเภทนะครับซึ่งจะขออนุญาตครับประเมินในรูปแบบที่หนึ่งนะครับเรื่องความอึดความทนทานนะครับซึ่งคะแนนที่ผมจะให้นะครับก็คะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับเรื่องความทนทานได้ในระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ก็คือเป็นรองลงมาจากพวกโคมัสุและโกเบอยู่แล้วเพราะว่า MITSUBISHI เนี่ยคือจะให้ไปเทียบเคียงระดับพวกหัวกะทิอย่างนั้นมันก็คงเป็นไม่ได้นะครับขออนุญาตนะครับคือเข้าสู่นะครับรูปแบบที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของความเร็วความไวนะครับของตัวรถในการใช้งานต่างๆนะครับก็คะแนนเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่หกเต็มสิบได้ดีตรงที่ว่าเป็นรูปแบบ control น้ำมันแต่ข้อเสียคือเป็นรูปแบบปั๊มเฟืองอาจจะช้าอาจจะไม่ได้ไวแต่เรื่องอึดทนทานเนี่ยถือว่าโอเคพอได้เลยนะครับคือก็คะแนนนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่หกเต็มสิบก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับขออนุญาตนะครับเข้าสู่นะครับหัวข้อที่สามนะครับประเมินรายการหัวข้อที่สามมันก็จะเป็นเรื่องของความสมรรถนะเรื่องการซ่อมแซมเรื่องอะไรต่างๆนะครับ โคมัสคือถ้าเปรียบเทียบโคมัสุเนี่ยโคมัสุจะได้คะแนนมากกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งรายการนี้ก็อาจจะ drop ลงมานะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบแต่เรื่องเจ็ดเต็มสิบนี่ก็ถือว่าไม่ใช่น่าเกลียดอะไรอย่างเช่นเครื่องยนต์ เอส สาม แอล เนี่ยมีนะครับตามเชียงกงมีทั่วไปอะไรมีทั่วไปแล้วก็รวมไปถึงพวกปั๊มเปิมผลิตปั๊มเฟืองเนี่ยมีอะไรนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์ภายในเรื่องบูทเรื่องฟันเฟืองเรื่องของอ่าซีลหลังแว่นตามีทั่วไปนะครับพวกนี้สามารถสั่งได้หมดแล้วและก็ในส่วนของเรื่องของพวกอ่าเรื่องตัวเดินมอเตอร์สวิงพวกนี้ก็ทั่วไปนะครับเป็นตัวเดินนาชีด้วยนะครับสำหรับรายการนี้คะแนนก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบก็ถือว่าโอเคนะครับขออนุญาตครับเข้าสู่หัวข้อนะครับที่สี่นะครับรูปแบบการประเมินหัวข้อที่สี่ ก็จะเป็นเรื่องของอ่า ความคล่องตัวความกระทัดรัดนะครับซึ่งความกระทัดรัดความคล่องตัวเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับในระดับหนึ่งก็ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณสักเก้าเต็มสิบแล้วกันเนื่องจากว่าเป็นรถที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับสามารถมีรถกระบะคันหนึ่งหางหางลากสาลีสักตัวหนึ่งนะครับลากจูงไปไหนมาไหนก็สบายนะครับเข้า สวนเข้าไร่ก็สบายนะครับใช้งานในเขตพื้นที่ชุมชนรับเหมารับจ้างในเขตพื้นที่ชุมชนทำงานในวัดทำงานในสำนักงานต่างได้คล่องตัวแล้วก็ตัวรถก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่นะครับห้องเครื่องใหญ่ด้วยก็ดูดีนะครับก็คะแนนอยู่ที่เก้าเต็มสิบข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อหัวข้อที่ห้านะครับในรูปแบบการประเมินก็จะเป็นเรื่องของอ่าทางธุรกิจนิดนึงซื้อมาขายคล่องตัวนี้ก็คะแนนอยู่ที่หกเต็มสิบ อ่าเนื่องจากว่าเป็นยี่ห้อ MITSUBISHI คือคนก็ส่วนใหญ่ก็ชอบโคมัสุบ้างชอบโกเบบ้างก็เลยมองข้ามกันก็เลยอาจจะคิดว่าซื้อไปแล้วอาจจะขายยากหน่อยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับถ้าเรามองในจุดตรงนั้นแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยซื้อมาเราไม่เน้นขายเราเน้นใช้งานเพราะอะไรมีทั่วไปอยู่แล้วนี่ครับก็คือเน้นใช้งานตรงนั้นโอเคถ้าซื้อมาขายไปก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งสมมติซื้อไปในราคา สามแสน เอาไปขายสักแสนเก้า สองแสนในวันข้างหน้าสักปีสองปีอย่างเงี้ยพอได้พอรับได้ถือว่าไม่สูงนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่านะครับการประเมินผมก็ประมาณนี้ครับส่วนเรื่องของราคานะครับผมสรุปให้นะครับราคาผมเสนออยู่ที่ สามแสน บาทถ้วนนะครับแล้วก็มีการบริการจัดส่งรวมแวตรวมภาษีแล้วก็มีของแถมนะครับพวกชุดสมรรถนะชุดซ่อมแซมนะครับมีเตรียมมาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอนุชานะครับมุงไฮเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.